ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง ฝากลูก นิทานทุกเรื่องเราเขียนและจัดทำขึ้นมาใหม่จากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก มีคู่ซี้เพื่อนสนิทอยู่สองคน เธอทั้งสองมีนามว่าไมล์และมิ้น ทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนที่มีฐานะแตกต่างกัน ซึ่งไมล์จะเป็นคนที่ร่ำรวย มีสมบัติเงินทองมากมาย ส่วนมิ้น ตัวเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างจะมีฐานะยากจน พ่อและแม่ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาด และตัวเธอก็มีหน้าที่คอยช่วยเหลือพ่อแม่ แม้ว่าทั้งคู่จะมีฐานะที่แตกต่าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสอง แบ่งแยกชนชั้นวรรณะแต่อย่างใด อีกทั้งเธอทั้งสองยังสามารถเข้ากันได้ดีอีกด้วย แต่แล้ววันหนึ่งก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไป เพราะครอบครัวของไมค์นั้น ถึงแม้ว่าจะมีสมบัติร่ำรวยแล้ว แต่พวกเขาก็ยังต้องการที่จะให้ลูกสาวรู้จักทำมาหากิน รู้จักความลำบากอย่างเช่นมิ้น เพราะตัวไมค์นั่นเองวันๆเอาแต่นอนและก็กิน หรือแม้บางครั้ง เธอก็มักจะชอบออกไปเที่ยวเล่น อีกทั้งยังใช้เงินฟุ่มเฟือย และครอบครัวของเธอก็มักจะดุเธออยู่เสมอ แต่ตัวเธอก็ยังคงไม่ทำอะไร ไมค์มักจะถูกเปรียบเทียบกับมิ้นที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอมาโดยตลอด ใหญ่ไมค์เอ๋ย หัดดูเพื่อนของเอ็งเป็นตัวอย่างบ้างสินะ ดูอย่างมิ้นเขาสิ ทั้งเก่ง อีกทั้งยังช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน รู้จักใช้เงินอย่างประหยัด อย่างเอ็งนี่ต้องให้แม่คอยบอกคอยสอนตลอดเลย รู้จักช่วยทำมาหากินเหมือนมิ้นบ้างสินะ ไมค์ที่มักจะได้ยินผู้เป็นแม่ของตนพูดแบบนั้นกับเธอเสมอ นั่นก็ทำให้เธอรู้สึกโกรธเคือง และไม่ชอบที่แม่ของตนมักจะเอาเธอไปเปรียบเทียบกับเพื่อน แม่ จะเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคนจนๆอย่างมิ้นทำไมกันเล่า ทุกวันนี้บ้านเราก็ไม่ได้ลำบาก มีเงินกินมากมาย จะต้องหาให้เหนื่อยไปทำไม บ้านมิ้นเขาลำบาก เขาก็ต้องหางาน หาเงินดิ้นรนด้วยตัวเองสิจ๊ะ ถูกต้องแล้วนี่ แม่ แม่เลิกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับมิ้นได้แล้วนะ ถ้าแม่ยังพูดอีกต่อไป ฉันจะไม่ทำมาหากินจริงๆด้วยนะ พอพูดจบ เธอก็เดินเข้าห้องนอนทันที ปล่อยให้แม่ของเธอนั้นนั่งกุมขมับ กับการกระทำของลูกสาวตน จนระยะเวลาผ่านไปได้ไม่นาน ตัวของมิ้นนั้นก็ได้เกิดมีแฟนหนุ่มขึ้น และเธอกับแฟนหนุ่มนั้นก็ได้อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้ว แต่แล้ววันหนึ่งตัวของมิ้น เธอก็มีอาการคล้ายกับหญิงตั้งครรภ์ และเธอจึงมาตรวจดู ปรากฏว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกน้อย เมื่อเธอทราบเช่นนั้นจึงทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก และไม่รู้จะปรึกษาเรื่องนี้กับใคร เธอจึงได้มาหาเพื่อนสนิทของเธอ นั่นก็คือไมค์ เกิดอะไรขึ้น เหตุใดจึงรีบตารีตาเหลือกมาบ้านฉันเชียวล่ะ มิ้นได้เล่าทุกอย่างให้กับเพื่อนสนิทของเธอฟัง เมื่อไมค์ได้ยินเช่นนั้นก็ทำให้เขาตกใจเช่นกัน ฉันไม่รู้จะปรึกษาเรื่องนี้กับใครเลย อีกทั้งฉันยังไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อกับแม่ด้วย ไม่เช่นนั้นพวกท่านคงจะโกรธฉันอย่างแน่แท้ และตัวฉันเองก็ไม่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ แล้วผัวของเธอล่ะ เขาไม่รับผิดชอบหรืออย่างไร ถ้าผัวของเธอช่วยรับผิดชอบ ฉันคิดว่าผัวของเธอก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระได้นะ เขาทิ้งฉันไปแล้ว หลังจากที่รู้ว่าฉันกำลังตั้งครรภ์ เขาก็ทิ้งฉันไปตั้งแต่ที่ได้ยินคำนั้น เพราะแบบนี้ฉันถึงเครียดไงเล่า ฉันไม่น่าปล่อยตัวปล่อยใจให้กับผู้ชายแบบนี้เลย ฉันควรจะทำยังไงดีนะ ฉันเองก็ไม่รู้จะช่วยเธอยังไง เพราะฉันก็มีเธอแค่เป็นเพื่อนสนิทคนเดียวเท่านั้น จู่ๆเธอมาตั้งท้องแบบนี้ จะเอายังไงดีนะ เธอนี่นะไม่น่าปล่อยใจง่ายไปเลยนะ รู้อยู่ว่าบ้านตนก็ลำบาก เงินทองก็ไม่ค่อยจะมี เฮ้ย ฉันก็ไม่คิดจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เธอจะว่าอะไรฉันก็ว่ามาเถิดนะ เพราะสิ่งที่เธอพูดมันเป็นความจริงทั้งหมด เมื่อมายเห็นว่ามิ้นกำลังเครียดและคิดว่าเพื่อนของเธอนั้นคงไม่มีทางออก จึงอาสาที่จะรับเลี้ยงดูเด็กไว้ที่บ้านของเธอ เพราะเธอนั้นก็มีเงินและมีกำลังทรัพย์มากพอ ที่จะสามารถเลี้ยงดูเด็กน้อยคนหนึ่งให้เติบใหญ่ขึ้นมาได้อย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีไหม หากเด็กคนนี้คลอดออกมา ฉันจะอาสาเลี้ยงลูกของเธอเอง แล้วลูกของเธอก็จะมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ลำบากอย่างแน่นอน แต่มีข้อแม้ หากเด็กคนนี้โตขึ้นมาแล้ว เธอต้องห้ามพูด แล้วบอกกล่าวว่าเธอนั้นเป็นแม่ของเด็กคนนี้นะ เมื่อได้ยินในสิ่งที่ไมค์พูด ก็ทำให้เธอดีใจ แต่ก็ยังคงลังเลด้วยข้อเสนอของเพื่อน เพราะตัวเธอเองนั้นก็ยังอยากที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แม่ลูก แต่ถ้าหากว่าลูกของเธอนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น แลกกับอะไรตัวเธอก็ต้องยอม เธอจึงตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของไมค์ในที่สุด ถ้าอย่างนั้นฉันตกลงก็ได้จ้ะ เพื่อความสุขความสบายของลูกฉัน ไม่อยากให้ลูกฉันต้องมาทนทุกข์ลำบากอยู่กับฉัน แต่ถึงอย่างไรก็ฝากเธอดูแลลูกของฉันให้ดีที่สุดด้วยแล้วกันนะ ว่างๆฉันจะมาแอบเยี่ยมเยือน หลังจากที่ตกลงปลงใจกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านทันที และตัวของไมค์เองก็กลับไปปรึกษาครอบครัว และบอกครอบครัวว่าจะรับเลี้ยงลูกของมิ้น ซึ่งครอบครัวของไมค์นั้นก็ยินดี และรับปากว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้กับพ่อมิ้นได้รับรู้ แต่แล้วระยะเวลาผ่านไปหลายเดือน ลูกของมิ้นได้เกิดมา แล้วเธอนั้นก็ได้ลูกสาว หลังจากเกิดมาเพียงไม่กี่วัน มิ้นก็ต้องนำลูกมาอยู่กับไมค์ให้ได้เลี้ยงดู ตั้งแต่นั้นเธอก็ไม่เคยได้พบหน้าลูกสาวอีกเลย และปัจจุบันลูกของมิ้นก็ได้มาอยู่กับไมค์เป็นที่เรียบร้อย และเธอก็มีนามว่ายายไหม วันเวลาผ่านไปหลายปี ยายไหมตอนนี้เธอก็อายุได้15 ปีแล้ว และปัจจุบันนั้นไมค์เธอก็ได้มีลูกน้อยที่เพิ่งกำเนิดออกมาเช่นกัน และไม่กี่วันลูกน้อยของเธอคลอด หลังจากที่ไมค์ได้มีลูกน้อยของตน เธอก็ได้ใช้ยายไหมสารพัดอย่าง ทั้งทำงานบ้าน ถูบ้านกวาดบ้าน ราวกับว่าเป็นคนใช้ แต่ยายไหมเองนั้นก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยขัดคำสั่งของไมค์แต่อย่างใด และยังเชื่อฟังในสิ่งที่ไมค์พูดเสมอ แม้ว่าบางครั้งจะถูกไมค์ดุด่าต่อว่าราวกับเธอนั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆ เอ็งมัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เอาผ้าอ้อมน้องไปเปลี่ยนให้น้องล่ะ จานที่แช่ไว้ก็ไม่ล้างอีก มัวแต่ขี้เกียจขี้คร้านอยู่ได้ รีบๆทำซะดีๆนะ อย่าให้ฉันต้องบ่นหนักนะ เหนื่อยจากการเลี้ยงดูเองก็มากพอแล้ว ยังต้องมาเหนื่อยบ่นเองอีก จ้ะแม่ เดี๋ยวหนูรีบทำเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ ยายไหมเมื่อรับคำสั่งจากแม่แล้ว เธอนั้นก็ไม่ได้รอช้าแต่อย่างใด และรีบทำตามคำสั่งของแม่ ยายไหมนั้นทุกวันเธอมักจะถูกผู้เป็นแม่มายทำร้ายจิตใจทางอ้อม และมักจะดุด่าต่อว่าเธอ บางครั้งก็ไม่มีเหตุผล จึงทำให้เธอรู้สึกเสียใจ และไม่เข้าใจสาเหตุที่แม่ของเธอนั้นทำกับตนเช่นนี้ อีกทั้งยังรักน้องคนเล็กมากกว่าตน บางครั้งก็ทำให้ยายไหมนั้นแอบคิดว่าตนเองไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ไม้ และต้องอดทนอยู่กับแม่ที่นิสัยแบบนี้ต่อไป แม้บางครั้งจะรู้สึกว่าไม่ไหวก็ต้องทน ด้วยความรักแม่และไม่อยากให้แม่ของตนต้องเหนื่อย บวกกับแม่นั้นเลี้ยงดูตนเองมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย ในทุกๆวันนี้ มินก็มักจะแอบดูบุตรสาวของตนเองที่อยู่กับมายเพื่อนสนิทของตน เพราะเหตุว่าอยากจะรู้ความเป็นอยู่ของลูกสาว ว่าอยู่ดีมีสุขสบายดีหรือไม่ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นดังที่เธอคิด และตัวเธอเองก็รับปาก และรับรู้มาตลอดว่ามายนั้น ปฏิบัติไม่ดีกับลูกสาวของเธอ ใช้ให้ลูกเธอนั้นทำงานหลายอย่างสารพัด เมื่อเธอเห็นเช่นนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกโกรธเคืองเล็กน้อย และสงสารลูกสาวตนเอง แต่นั่นก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะตัวเธอนั้นเองเป็นคนตัดสินใจเช่นนี้ จนระยะเวลาผ่านไปหลายปี มิ้นก็ได้พบรักครั้งใหม่กับชายหนุ่มเศรษฐีที่มีฐานะค่อนข้างจะร่ำรวย แต่ตัวของชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่เคยรังเกียจมิ้นที่เธอมีฐานะยากจน อีกทั้งยังไม่เคยรังเกียจมิ้นที่เธอนั้นเคยมีลูกมาก่อน และยินดีที่จะช่วยมิ้นรับเลี้ยงดูลูกสาว ในที่สุดสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในชีวิตของมิ้น เธอนั้นได้เจอชายที่ดี ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอจะไม่ไปรับลูกสาวของเธอมาอยู่ด้วยกันหรอกหรือ จากที่ฟังแล้วที่เธอเล่ามาทั้งหมด เพื่อนสนิทนั้นทำกับลูกเช่นนี้ เธอยอมได้จริงๆหรือ ไม่สงสารลูกของตนหรืออย่างไร ให้มาอยู่กับเราที่นี่ดีกว่านะ พี่จะช่วยเลี้ยงดูเอง ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากรับลูกมาเลี้ยงมาอยู่ด้วยหรอกจ้ะ ตอนแรกฉันเองก็กลัวพี่จะรังเกียจ เพราะฉันเองก็ทนไม่ไหวกับสิ่งที่ลูกเจออยู่ตอนนี้ แต่ถ้าหากตอนนี้พี่ไม่รังเกียจ ฉันก็จะตัดสินใจไปรับลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่จริงๆแล้ว ฉันก็ยังคงแอบดูและแอบเป็นกังวล กลัวลูกจะไม่กลับมาอยู่ด้วย เพราะตัวของเธอนั้นไม่เคยเห็นหน้าฉันที่เป็นแม่แท้ๆมาเลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปดอกนะ อย่างน้อยลูกของเธอเมื่อได้รับรู้ความจริง เขาอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่เธอทำในตอนนั้นเป็นเพราะอะไร หากเธอยินดีที่จะทำหน้าที่ของแม่สักครั้ง พี่คิดว่าลูกคงจะไม่โกรธอะไร แล้วคงจะเข้าใจในเหตุผลสิ่งที่เธอเคยกระทำไว้นะ ชายหนุ่มเศรษฐีค่อยๆพูดปลอบโยนหญิงสาว เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นก็ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น และตัดสินใจที่จะกลับไปรับลูกสาวของเธอเพื่อมาอยู่กับตัวเธอซึ่งเป็นแม่แท้ๆ แต่แล้ววันรุ่งขึ้นที่บ้านของไมค์ก็ยังคงใช้งานยายไหมทำงานอย่างหนักทั้งวัน มีหนำซ้ำยังต้องเลี้ยงดูลูกของไมค์อีกด้วย ส่วนตัวไมค์เองนั้นก็ไม่ทำอะไร วันๆเอาแต่นั่งกินนอนกิน ดูทีวีไปวันๆ บางครั้งยังปาข้าวของใส่ยายไหม โดยที่เธอยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำอะไรผิด ยายไหมมักจะต้องโดนอย่างนี้เสมอ แม้ว่าร่างกายของเธอจะเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ต้องห้ามท้อ เพราะสิ่งที่เธอโดนนั้น คือผู้เป็นแม่เป็นคนกระทำ เธอจึงไม่ได้สนใจ และไม่คิดเจ้าคิดเจ้าแค้นกับแม่ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมเอาผ้าของฉันไปซักด้วยนะ กองเต็มบ้านเต็มห้องหลายวันแล้วนะ จะให้ฉันเอาไปซักเองหรือไง เองนี่มันขี้เกียจตัวเป็นคน อุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดี แม่เอาผ้าลงไปซักเองก่อนได้ไหมจ๊ะ ยังมีงานอีกหลายอย่างที่ลูกยังทำไม่เสร็จนะจ๊ะ หากเสร็จแล้วจะรีบไปจัดการให้เลยนะจ๊ะแม่ เพราะว่าวันนี้คงจะไม่ทัน เอ๊ะ นี่เองกล้ายอกย้อนฉันหรืออย่างไร ฉันบอกให้เองทำเองก็ทำสิ อย่าขัดคำสั่งฉัน หากวันนี้ทำงานทุกอย่างไม่เสร็จก็ไม่ต้องกินข้าว ด้วยคำพูดที่โกรธเคืองของไมาย เธอเผลอพูดคำที่ทำให้ยายไหมรู้สึกไม่สบายใจและเสียใจ หญิงสาวจึงน้อยใจในคำพูดของแม่ตน แต่แล้วในขณะนั้นเอง จู่ๆมิ้นก็ได้เดินทางมาที่บ้านของไมาย และเมื่อเธอเห็นเช่นนั้น ก็รีบเข้ามาต่อว่าไมายที่ทำกับลูกของตนเช่นนี้ เธอทำเช่นนี้กับลูกของฉันได้อย่างไร ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอ ฝากเธอเลี้ยงดู ฉันเองก็นึกว่าเธอจะเลี้ยงดูลูกของฉันอย่างดี อย่างที่เธอรับปากไว้ แต่สุดท้ายแล้วฉันกลับคิดผิด ยายไหมเมื่อได้ยินสิ่งที่พูดเช่นนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกงุนงง และไม่เข้าใจในสิ่งที่มินพูด แหม เธอเองก็กล้าพูดนะ เงินค่าเลี้ยงดูเด็กก็ไม่เคยให้ฉันสักบาท จะให้ฉันเลี้ยงดูดีขนาดไหนกัน ทุกวันนี้ลูกของเธอ มีที่เรียน มีที่กินที่ซุกหัวนอนได้ ก็ดีพอแล้ว ลูกเธอน่ะทำตัวขี้เกียจขี้คร้านไปวันๆ จะไม่ให้ฉันดุด่าว่ากล่าวเลยหรืออย่างไร ฉันเห็นทุกอย่างที่เธอทำกับลูกฉัน และลูกของฉันเองก็ไม่ได้ขี้เกียจขี้คร้าน ตัวเธอเองต่างหากที่เป็นคนเสนอ อยากจะรับลูกของฉันมาเลี้ยงด้วย แต่เธอกลับทำให้ลูกฉันเป็นแบบนี้ ลำพังใช้งาน ให้ลูกฉันทำงานนู้นนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก เพราะเธอเป็นคนเลี้ยงมา แต่นี่เธอกลับทำร้ายจิตใจของลูกฉันมาก วันนี้ฉันจะมาเอาลูกของฉันกลับคืนไปอยู่กับฉัน และเมื่อมิ้นพูดเช่นนั้น หมายจึงยอมคืนยายไหมผู้เป็นลูกเลี้ยงของเธอให้แก่แม่แท้ๆ เพราะตัวหมายเองนั้นก็ทนไม่ไหวกับลูกสาวเพื่อนอีกแล้ว หลังจากนั้นมิ้นก็ได้รับลูกสาวของเธอกลับไปอยู่ที่บ้านทันที ทั้งที่ยายไหมตอนนี้เธอยังรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น มิ้นก็ได้เล่าทุกอย่างให้ยายไหมฟังทั้งหมด จนในที่สุดแล้วยายไหมก็ทราบเรื่องและไม่โกรธแม่ของเธอ อีกทั้งยังเข้าใจเหตุผลของแม่ตนอีกด้วย แม่ต้องขอโทษลูกด้วยนะ ที่ตัดสินใจทำแบบนั้นตั้งแต่ทีแรก เพราะไว้ใจเพื่อนสนิทของตนเอง แต่ไม่คิดว่าเธอจะทำร้ายจิตใจลูกของแม่เช่นนี้ หลังจากนี้เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะ แม่สัญญาว่าแม่จะทำหน้าที่ของแม่ให้ดีที่สุด ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด แต่ลูกก็จงจำไว้นะ ว่ายังไงไม้ก็เลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ได้ถึงขนาดนี้ ลูกอย่าโกรธอย่าเคือง แล้วอย่าถือโทษโกรธเลยนะ มันจะเป็นบาปกับตัวเรา เพราะไม้เขาคือผู้มีพระคุณของลูก ไม่ต่างอะไรกับแม่คนหนึ่งเลยนะลูกนะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ หนูยินดีและเข้าใจด้วยซ้ำ ในที่สุดแม่ของหนูที่แท้จริง ก็ไม่ใช่แม่ไม้อย่างที่หนูคิดไว้ หนูไม่โกรธหรอกจ้ะ ที่หนูเจอแม่ไม้ทำแบบนั้น แม่ไม้ก็หวังดี ส่วนแม่มิ้นเองก็หวังดีกับหนูเช่นกัน ตอนนี้หนูก็มีชีวิตแล้วได้อยู่กับแม่แท้ๆของหนูแล้ว ขอบคุณแม่นะจ๊ะ ที่ยังไม่ลืมลูกคนนี้ แล้วกลับมารับลูกไปอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นทั้งสองแม่ลูกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ชายเศรษฐีก็ช่วยเลี้ยงดูบุตรสาวของมิ้นเป็นอย่างดี และไม่เคยรังเกียจทั้งสองแม่ลูกเลยแต่อย่างใด นับว่าเป็นความโชคดีของทั้งสองคนแม่ลูกนี้แท้ ตั้งแต่บัดนั้น เมื่อยายไหมได้มาอยู่กับมิ้น เธอก็ไม่เคยลืมแม่ไม้ซึ่งเป็นแม่ที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่แบบเบาะ ถึงต่อให้จะเจอเรื่องอะไรที่ทำร้ายจิตใจ แต่เธอนั้นก็ไม่เคยเก็บมาคิด เธอยังหมั่นซื้อของไปฝากแม่ไม้และฝากน้อง ซึ่งเป็นลูกแท้ๆของไม้เพื่อนรักของมิ้น ซึ่งมิ้นนั้นเป็นแม่แท้ๆของยายไหม ตั้งแต่บัดนั้น ทั้งสองครอบครัวก็ปรับความเข้าใจกัน ไมายและมิ้นต่างสวมกอดกัน และกลับมาเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม ไมายเองก็ได้กล่าวคำขอโทษต่อมิ้นไปว่า มิ้น ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ทำกับลูกเธอแบบนั้น ตั้งแต่วันที่ยายไหมไม่อยู่ ฉันเองก็ได้มาคิดทบทวนแล้ว ว่าฉันก็ทำกับลูกมากเกินไปอ่ะ อย่าโกรธฉันเลยนะ จะโกรธทำไม ไมายเธอเป็นคนเลี้ยงดูลูกของฉันนะ แล้วเธอก็เลี้ยงดูมาอย่างดีด้วยล่ะ ตั้งแต่นี้เรากลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกนะ ฉันจะไปมาหาสู่ จะมาเยี่ยมเยียนเธอบ่อยๆ แล้วจะพายายไหมมาหาเธอบ่อยๆนะ ตั้งแต่บัดนั้น ยายไหม ลูกที่มิ้นฝากหมายเลี้ยง ก็ได้มาอยู่กับแม่แท้ๆของตนอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ